ต่อไปเป็นชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน เรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการงานและการเงิน เรามาเริ่มจากในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อน คุณได้ไพ่พระแม่ลักษมีหมายถึงอะไรหมายถึงว่าการงานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะ ต้องเรียกว่าเพียบพร้อมพร้อมสรรพไปในเรื่องของโอกาสความก้าวหน้างานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทำให้ได้รับผลตอบแทนอย่างที่คุณนั้นคาดหวังเอาไว้คุณยังมีพี่น้องคอยให้การ support หรือให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องของการงานทำให้คุณมีโอกาสดีๆอาจจะได้รับโครงการใหญ่ๆการงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบนั้นคุณจะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างอยู่เสมอ งานช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความคิดบ้างคุณจะต้องวางแผนทางการงานให้ดีงานของคุณอาจจะมีความสลับซับซ้อนบ้างแต่ทั้งนี้คุณค่อนข้างที่จะสมองปราดเปรื่องทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะ มีการวางแผนที่ดีมีการดำเนินการที่ดีคุณมีความชัดเจนในเรื่องของการทำงานทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างเด่นชัด ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะต้องพึ่งพาอาศัยตนเองเป็นหลักแต่ก็ยังมีคนคอยแนะนำให้ความช่วยเหลือแต่ชาวลัคนาราศีธนูสำหรับบางคนอาจจะต้องเข้าใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่กำลังมองเฝ้าดูการทำงานของคุณอยู่หากคุณทำงานด้วยความทุ่มเทก็จะเข้าตาผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายคุณก็มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษในเดือนนี้จะมีการเงินการทองเข้ามาหลายช่องทางจะมีโอกาสได้เงินอย่างฟุกๆหรือว่าได้โชคลาภจากการเสี่ยงทายมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียวช่วงนี้ถือได้ว่าการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนั้นสบายอกสบายใจกันได้เลยจากที่ผ่านมาอาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่บ้างช่วงนี้ถือว่าทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นหมดเอ่ยปากหยิบยืมใครหรือขอความช่วยเหลือกับใครก็จะให้การสนับสนุนและช่วยเหลือชาวลัคนาราศีธนูอย่างเต็มที่ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอู้ฟู่ในเรื่องของการเงินการทองมากพอสมควรในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้อาจจะมีความอึดอัดใจอยู่บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้อาจจะยังมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ค่อยพอพอใจกับคนที่เข้ามาหาคุณมากสักเท่าไหร่นักอาจจะยังไม่ใช่สเปคของคุณอาจจะไม่ใช่รสนิยมของคุณที่คุณต้องการในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีความอึดอัดใจอยู่บ้างรู้สึกว่าเหมือนคุณกับคู่ครองนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันแล้วอึดอัดกันพอสมควรหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันก็อาจจะสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณได้มากพอสมควรเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ความรักแม้ว่าจะอึดอัดอยู่บ้างแต่คุณก็ยังมีต้องเรียกว่ามีเสน่ห์ที่จะทำให้คนรอบข้างให้ความรักหรือให้ความสนใจตัวคุณอยู่บ้างแต่ตัวคุณนั้นอาจจะให้ความสนใจในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่าเรื่องของความรักในเรื่องของความรักก็เลยอาจจะทำให้คุณนั้นไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นักอยากให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ขอให้คุณนั้นใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทขับรถขับลาก็อาจจะต้องช้าๆนิดนึงอย่าใจร้อนมากจนเกินไปโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็ยังถือว่า เป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหากคุณมีความเครียดน้อยลงแล้วพยายามที่จะลงไม้ลงมือทำอะไรได้ด้วยตัวเองเชื่อเถอะว่าในเดือนนี้คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่หรือได้ลาภก้อนโตเลยทีเดียว